สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มีแมปที่ชื่อว่า 99 Nights in the Forest นะครับ ก็วันนี้ก็รีเกมมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมี Daily Quest นะครับ เป็นการให้เราทำ quest ใหม่ เราต้องมานี่ Role Quest ตรงนี้กดตัว E อ๋อ นึกว่าจะให้เลื่อนลง โอเค ผมได้ quest อะไรบ้างเนี่ย ขอดูก่อน ผมไม่ได้ดูเลย นี่คนเต็มเลยนะไปอยู่ทำไมกันเยอะแยะเนี่ยตรงเนี้ย อันแรกของเรานะครับ ได้ 5 เพชรนะครับ Hang up a painting in your base นะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับรูปภาพแหละ ที่ฐานเราน่าจะแขวนรูปภาพบนฐานเราประมาณนั้น แล้วก็อันที่สองมันบอกให้เรา craft 20 ลูกกระสุนอมอนฮะ at the ammo crate ก็ craft กระสุน 20 กระสุนในกล่อง craft กระสุนอะประมาณนั้น แล้วก็อันนี้อะ is lift เหรอ is left ประมาณนั้น น่าจะซี่โครงกระดูกซี่โครงอะไร น่าจะเป็นเนื้อกระดูกซี่โครงของแมมมอสละมั้ง อันตัวนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเริ่มผ่านคลิปนี้ เพราะว่าผมจะมาแนะนำเว็บเติมเกม cocodp เว็บเติมเกมออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว เว็บ cocodp มีเกมหรือบริการอื่นๆ ให้เราได้เลือกเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิตอย่าง Mobile Legends Genshin Impact PUBG Mobile Identity V Super Sus Zenless Zone Zero หรือแม้กระทั่งเกม Roblox ที่มาแรงอยู่ในตอนนี้ และ cocodp ยังมีบริการเติมเหรียญเพื่อดูไลฟ์สดอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Poppo Live Bigo Live Nimo TV Star Maker หรือบริการอื่นๆ ก็มีอีกมากมายสำหรับวิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเลือกเกมที่เราต้องการเติม จากนั้นให้ทำการกรอกเลข UID ให้ถูกต้อง แต่บางเกมอาจจะใช้โซน ID หรือให้ระบุเลขเซิร์ฟเวอร์ ให้เรากรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 2 เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติม หรือแพ็กเกจที่เราสนใจ ขั้นตอนที่ 3 เลือกช่องทางการชำระ โดยมีช่องทางให้ได้เลือกชำระอยู่หลายช่องทาง ให้เราเลือกช่องทางการชำระที่เราสะดวกมากที่สุด เพียงเท่านี้การเติมเกมหรือเติมเหรียญก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และหากใครที่กังวลที่จะอ่านไม่ออก ทางเว็บไซต์ cocodp ยังมีบริการเปลี่ยนภาษาให้เหมาะสมกับภาษาที่เราต้องการ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมประจำเดือนลุ้นรับผู้โชคดีได้ที่ทางแฟนเพจ ChinperX กันด้วยนะครับ ของรางวัลในแต่ละเดือนรอผู้โชคดีอย่างคุณอยู่ แล้วเจอกันนะครับ bye มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อย อย่างแรกเราก็ต้องมาทำ quest เมื่อกี้มันให้เราทำอะไรบ้างนะ แขวนรูปภาพไว้ตรงในฐานของเรา แล้วมันจะเอารูปภาพเนี่ยมา ผมไม่รู้ว่ารูปภาพมันต้องเอาจากไหนมานะ แต่ว่า quest ที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็น craft กระสุนละมั้ง craft กระสุนอะไรก็ได้ใช่ไหม20 อัน แล้วก็กินซี่โครงน่าจะเป็นซี่โครงของเจ้าแมมมอสมาช่วยเด็กเลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยได้เป็นอะไรโอ้ได้เป็นขวานมาโอเคโอเคถือว่าก็ดีอยู่มั้งได้ขวานมา อยากได้กระสอบมากกว่ามีสุนัขจิ้งจอกไหมขอลองสุนัขจิ้งจอก ตาย ได้หนังหรือเปล่าโอ้ได้หนังมา1อันครับ ตัวนี้ได้หนังไหมไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรงั้นผมไปเก็บหนังมาก่อน อ่ะเก็บหนังมา1อันก่อนขอหอกได้ไหมโอ้ เรามีแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเศษเหล็กไปด้วยแล้วกันตรงนี้มี ลัทธิมีลัทธิ สับครับสับสับ ยังไม่ตายเหรอ ปึ๊บได้อะไรโอ้ได้เป็นหอกมาโอเคดีดีมากๆอย่างแรกที่ผมจะสร้างก็คือ ตรงนี้แล้วก็สร้างเป็นโต๊ะมา วางแผนที่ไปครับนี่เราจะได้ดูแผนที่ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ผมจะสร้างเป็นนาฬิกามานะ โอเคเราจะได้รู้เวลากลางคืน แล้วก็สร้างเตียงมาอีก1อันเรียบร้อยครับสวนสนุกเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองเข้าไปในสวนสนุกดูเดี๋ยวเราต้องมาเล่นมินิเกมตรงนี้ก่อน อ่ะมามินิเกม เฮ้ยมันไม่เข้าเลยอ่ะ เอาไป โอ้ยมันไม่เข้าเลยอ่ะ ขอเริ่มใหม่ได้ไหม <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดแล้ว มินิเกมที่ยาก เอ้ามันทำไมไม่โยนไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ อันที่2อันที่3โอเคเรียบร้อยต่อไปเป็นลูกบอลครับ ไม่เข้าเลย อ่ะ ไม่เข้าอีก ปึ๊บโอเค อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายพร้อมละ โอเคเรียบร้อยแล้วครับกวางจะวิ่งผ่านหน้าไป แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขวาอีกที ขวายาวๆแล้วก็ซ้าย แล้วพอเจอรูปนี้ก็เลี้ยวขวาซ้าย นี่ นี่ แล้วก็เป็นทางตัน <laughs> โอเค เปิดกล่องไว้แล้วกันโอ้ได้เป็นโพชั่นแวมไพร์ไหมครับใช้ไปเลย แล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลย กลางคืนกำลังจะมาแต่ไม่เป็นไรข้างในนี้กวางก็ยังไล่เราได้ เราไปเปิดกล่องแป๊บเดียว เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งมาผมขอเปิดกล่องก่อน ได้เป็นอะไรอ่ะโอ้ได้เป็นเสื้อโค้ทแวมไพร์ <laughs> ออกเลยอย่างนั้นออกเลยตามมาเยอะแบบนี้ไม่รอด เอา เอา <laughs> เอาประตูไม่เปิด ประตูมันไม่เปิดให้ผม เฉาะหนึ่งที โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาปืนธรรมดาไปก่อนแล้วกัน โอเคโอเค แล้วตรงนี้มันทำไมไม่เปิดให้ผมเนี่ย อ้าวแล้วจะเก็บยังไงนะมันเก็บไม่ได้ เอา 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 โอ้ เอาเกมบั๊ก อ๋อนี่เปิดได้ละ ได้เป็นไรเฟิลมาครับแล้วก็ช่วยเด็กมา โอเคคนที่สอง เฮ้ยนี่มีคนมาโจมตีบ้านเราอะเฉาะไปแล้วก็เฉาะอะเฉาะอะเฉาะอะเฉาะ เรียบร้อยครับโอ้นี่ไงแมมมอส ถ้าเราฆ่าเราก็สามารถกินเนื้อแมมมอสได้นี่ มาแมมมอสมา ตรงนี้เข้ามาได้ไหม โอ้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  เฮ้ยมันเข้ามาได้มัน <laughs> เฮ้ยมันมาได้มันมาได้ มันมาได้ ตรงนี้มาไม่ได้ดิ ลำบากหน่อยนะน้อง ผมจะโดนตีตูด มาเป็นปืนเล็ก เรียบร้อย เฮ้ยนี่ซี่โครงนี่ไงเราต้องกินอันนี้ โอเค มา ภารกิจที่3เราครบไปที่เรียบร้อยถ้าเรากินนี่ซี่โครงปรุงสุก อ่ะผมกินนี่ไง quest สำเร็จแล้วครับเราทำ quest สำเร็จไป1อัน ปลดล็อกแล้วครับเรียบร้อยเราก็จะได้ อัญมณีมา2อัน อุ้ยรวดเร็วดี เปิดกล่องสีแดงครับขอได้เป็นดาบอะไรที่มันเป็นไฟแล้วกัน อ๋อไม่ได้อุ้ยได้เรื่อย ดีอุ้ยดีเลยดีเลยได้เรื่อยมาผมจะได้ตัดต้นไม้สร้างได้หรือยัง ตอนนี้เราขาดแค่ไม้ครับไม้30ได้เลยจัดไปโอ้เดี๋ยวครั้งนี้มันมีสายฟ้าแฮะ ต้องสร้างสายฟ้ามาก่อน แล้วก็อัปเกรดโต๊ะครับ ขั้นต่อไปต้องใช้1อันเรามีละ1อันแล้วก็ขาดเศษเหล็กอีกประมาณโอ้23เลยเหรอนอกนั้นก็จะเป็นเศษเหล็ก ได้หรือยังอัปเกรดโต๊ะ อ๋อนี่ มาเลยครับกล่องกระสุน เราจะทำการวางกล่องกระสุนไว้ตรงด้านหลังตรงนี้กว่าอ่ะโต๊ะด้านหลังตรงนี้เป็นโต๊ะกล่องกระสุนเราต้องสร้างกระสุนอะไรก็ได้ใช่ไหมมา6อันผมสร้างเป็นไรเฟิลเฮ้ยมา20อันดิ อ่ะ12 18 20 quest เราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยครับต่อไปเราจะต้องทำการไปซื้อรูปภาพจาก พ่อค้าม้าใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อนว่าพ่อค้าม้าอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงด้านล่างกับหลังหัน กับหลังหันอยู่ตรงนี้ ไปแล้วครับนี่ใช่ไหมต้องมาซื้อตรงนี้ใช่ไหมรูปภาพ ผมยังไม่เห็นรูปภาพเลยผมจะต้องตั้งรูปภาพอันไหนอะ มันคืออันไหน มาดูว่าครั้งนี้จะมีภาพวาดขายให้เราหรือเปล่า มันเป็น quest ที่ยากที่สุดนะ ต่างประเทศเขาบอกว่ามันสามารถหาได้จากพ่อค้าที่มาขายรถเฟอร์นิเจอร์นี่พวกนี้ ที่จริงผมนึกว่าเป็นแปรง แต่ว่าผมทดลองแปรงไปแล้ว แปรงทาสีมันไม่ใช่ เราต้องมาซื้อภาพวาดจากด้านล่างตรงนี้ น่าจะเป็นของระดับ rare นะ นี่ครั้งนี้ไม่มีภาพวาดครับ แสดงว่ามันไม่มี โอ้ เจอกล่องแดงอีกแล้วครับ ได้เป็นอะไร อู้ได้เป็นปืนลูกซองมา โอเค อ่ะ หนูน้อยคนสุดท้าย ไม่มีอะไรแล้วครับ ครบ5คนละ quest ก็ยังไม่เสร็จเลยครับ quest อันแรกยาก อุ๊ย <laughs> แต่ว่าเรามีอันนี้แล้ว เรามีใบเลื่อยแล้ว เอาไว้ เอาไว้ มาเลย มาเลย 2คนพร้อมกัน 2คนพร้อมกัน เอาเศษเหล็กมา ผมจะทำเป็นลูกกระสุนปืนลูกซอง มาเลย มาเลย เอ๊ะ เดี๋ยว ผมรู้สึกว่าโต๊ะมันเพิ่ม อ๋อ โต๊ะที่5มันไม่เพิ่มแฮะ มา ผมจะทำเป็นปืนลูกซองแล้วกัน โอ้โห ต้องใช้20ได้6อัน ปะโถ เอ้ย 20ได้6อัน เรามี20เฮ้ย เอ้า อ๋อ เมื่อกี้ quest ผมบวกอะไรมา ได้หรือยัง อัปเกรดมา ก็ของก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ด้านล่างมี3อันเหมือนเดิม มาเดี๋ยวเราลองไปดู quest ด้านนอกครับว่ามันจะได้หรือเปล่า โอ้ไม่เสร็จสักอันเลยเหรอ ต้อง20อัน โอ้โอเค ผมต้อง20รอบเลยเหรอ ผมก็นึกว่าครับมา20อัน แต่ว่าเป็น20รอบครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็กินเนื้อซี่โครงอีก3อัน ถึงจะได้ ด้านบนเมื่อกี้เหมือนจะ quest จะได้แล้วนี่ ตรงนี้ quest เหมือนจะเพิ่มแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้แฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ